น้องๆตามสัญญานะคะ น้องๆป .หก เดี๋ยววันนี้พี่แนนจะต้องแถมในเรื่องของอะไรลูกพี่ เพราะว่าพี่แนนเขียนไว้ใช่ปะแถมในเรื่องของการคำนวณความต้านทานไฟฟ้านะคะ ก็ การคำนวณเรื่อง ความต้านทานไฟฟ้าเนี่ยนะน้องๆก็จะมีแบบ อนุกรมแบบขนานแล้วก็แบบผสมนะคะ เดี๋ยวพี่ขอต่อแถมตรงนี้นะลูกนะ แถมแถมแถม อย่างเช่นอันนี้เป็นการต่อแบบอนุกรมก่อนนะ พี่ขอ ไล่ตั้งแต่ง่ายไปยากเนาะอนุกรม อนุกรมนะคะ อนุกรมการต่อก็อย่างที่เราเคยเรียนไปแล้วนะลูกนะ ก็คือการต่อที่แบบ ไฟต่อไปหลายๆหลอดหลายๆหลอด ถ้าดวงไหนดับหลอดที่ หลอดที่ต่อจากดวงที่ดับ หรือขาดก็จะไม่ติดนะคะ การต่อแบบอนุกรมอย่างเช่น อย่างเช่นนะ ยกตัวอย่าง ตรงนี้นะ พี่ขอเขียนตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นถ่านไฟฉายเซลล์ไฟฟ้า เอออันนี้เป็นหลอดไฟนะ หลอดไฟ หลอดไฟมีสองหลอด อ่ะ หลอดไฟ อ่ะ โอเคนะ ตัวต้านทานตัวที่หนึ่งเนี่ยนะ เอ่อ พี่ให้เป็น เอ่อ สองโอห์ม พี่บอกแล้วนะ ความต้านทานมีหน่วยเป็นอะไรลูกโอห์ม โอเคไหม สองโอห์มเหมือนกัน อย่างนี้นะ นี่คือการต่อแบบอนุกรมนะคะ ทีนี้เราจะหาความต้านทานได้อย่างไรนะ ความต้านทานได้อย่างไร เราก็จะต้องมีสูตร สูตรว่าอะไรลูก สูตร R รวมก็คือหาความต้านทานรวมก็เท่ากับ R ตัวที่หนึ่งบวกกับ R ตัวที่สองลูกนะคะ R ตัวที่หนึ่งก็คือกี่โอห์มลูก R ตัวที่หนึ่งกี่โอห์ม สองโอห์มใช่ไหมคะ ตรงนี้หนูก็ต้องเป็นสองบวกกับอะไรลูก สองบวกกับสองนะคะ นะคะ สองบวกกับสอง ก็เท่ากับกี่โอห์มลูก สี่โอห์มนะ ตรงนี้ก็จะได้สี่โอห์ม โอเคไหม อันนี้ก็คือการต่อแบบอนุกรมหาความต้านทานก็คือใช้สูตร อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง เลย แต่ถ้าเป็นการต่อแบบอะไรลูก ต่อแบบขนานนะคะ ต่อแบบขนาน ต่อแบบขนานนะคะ ต่อแบบขนานนะลูกนะ ต่อแบบขนาน การต่อแบบขนานก็ต่อแบบนี้ลูกนะ ดูนะ อันนี้หลอดไฟดวงที่หนึ่ง หลอดไฟดวงที่สองก็ต่อขึ้นมาข้างบน แต่มันอาจจะมีหลายแบบนะแต่ขอให้มันขนานกันอย่างเดียวโอเคไหมนะอันนี้สองโอห์มเหมือนกัน นะหลอดละมีสองโอห์มเหมือนกัน อันนี้ก็สองโอห์มเหมือนกันนะคะแบบนี้เหมือนกัน นะคะ แต่สูตรจะต่างกันไปลูกสูตรก็คืออันนี้แถมนะคือมันอาจจะนอกเกินหลักสูตรไปนะแต่บางทีมันออกข้อสอบแข่งขันสูตรก็คือ เศษหนึ่งส่วน R รวมเท่ากับเศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกกับเศษหนึ่งส่วน อาร์ สอง ซึ่งเวลาหนูแทนค่าตรงนี้หนูก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ก็คือหลอดไฟดวงที่หนึ่งมีค่ากี่โอห์มสองโอห์มใช่ไหมตรงนี้หนูก็เป็นสองบวกกับเศษหนึ่งส่วน อาร์ สอง อาร์ สอง ของหนูมีค่ากี่โอห์มก็คือสองโอห์มนะคะ โอเคไหมตรงนี้ก็เป็นสองนะคะเนื่องจากเราเรียนบวกลบเศษส่วนไปแล้วเมื่อส่วนเท่ากันหนูจับเศษมาบวกกันได้เลยก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองส่วนสอง สองส่วนสองก็เท่ากับหนึ่ง หนึ่งอะไรลูกหนึ่งโอห์ม โอเคนะหนูจะเห็นความแตกต่างเลยนะว่าหลอดไฟสองดวงเนี่ยนะคะหลอดไฟสองดวงที่มีการต่อแบบอะไรคะลูกที่มีการต่อแบบอนุกรมนะซึ่งความต้านทานเท่ากันสองโอห์มกับสองโอห์มเท่ากันอันนี้สองโอห์มสองโอห์มอันนี้ก็สองโอห์มสองโอห์มเท่ากันการต่อแบบอนุกรมกับแบบขนานความต้านทาน ของแบบอนุกรมจะมากกว่า นี่อันนี้ความต้านทานได้เท่าไหร่ลูกสี่อันนี้ความต้านทานรวมได้แค่หนึ่งเห็นไหมลูกเพราะฉะนั้นเวลาหนูต่อแบบอนุกรมเนี่ยตัวต้านทานความต้านทานมันจะเยอะนะลูกนะกระแสไฟมันจะเป็นไงลูก เออมัน ความต้านทานเยอะกระแสไฟก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยไหลไปไงเพราะเพราะตัวต้านมันเยอะอย่างเงี้ยนะคะพี่กำลังจะให้เปรียบเทียบว่าเออการต่อแบบอนุกรมกับต่อแบบขนานนะต่อแบบอนุกรมเนี่ยตัวต้านทานมันจะเยอะกว่านะความต้านทานมันจะเยอะกว่า นะ อืมนะ อยากให้รู้ประมาณนี้นะ ถ้ามีการต่อแบบผสมขึ้นมานะ อนุกรมก็จะมากสุดตัวต้านทานแบบผสมก็จะปานกลางและแบบขนานก็จะน้อยสุดนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่เขียนมาให้นะเผื่อใครไม่รู้นะ อันนี้แถมลงมานี่ฟึบ อืม มากกว่า อืม โอเคนะ อันนี้สรุปให้นะคะ การต่อตัวตัวต้านทานแบบตัวต้านทานแบบการต่อแบบอนุกรมจะมากกว่าแบบผสม และแบบผสมก็จะมากกว่าขนาน พูดง่ายๆคือขนานน้อยสุดนั่นแหละนะ ถ้าเป็นความต้านทาน อ่ะ มาขึ้นเรื่องของอะไรลูก ตัวนำอะไรลูก ตัวนำไฟฟ้าแล้วก็ฉนวนไฟฟ้าบ้างเนาะ ตัวนำไฟฟ้าก็คือคุณสมบัติของเขาก็คือ ยอมให้อะไรไหลผ่านได้ลูก ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ ตัวอย่างเช่นอะไรลูก ตัวนำไฟฟ้า โลหะต่างๆ ลูกอาจจะเป็นเงิน อ่ะ เขียนไปเลย เงิน นะ เงิน ทองแดง อลูมิเนียม เหล็ก ไส้ดินสอ พวกนี้มีสมบัติให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านได้ลูกนะ ไหลผ่านได้ แล้วเงินเนี่ยนะ เป็นตัวที่นำไฟฟ้าดีที่สุดเลยนะ ถ้าเป็นตัวนำไฟฟ้านะ เงินจะเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดนะลูกนะ เออ เอาเขียนไปนะ จดเองได้ไหมคะลูก <laughs> เออ เดี๋ยวนะพี่ดูก่อนนะ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ พี่เขียนให้ก็ได้ เงินนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะคะ เออ แต่ทำไมเขาไม่เอาเงินมาทำสายไฟอ่ะ เออ นะ ก็โดนลักใช่ไหมเออ ขนาดทองแดงอลูมิเนียมยังโดนลักสายไฟกันเยอะเลยใช่ป่ะ ถ้าเอาเงินมาทำนี่ก็คือแบบว่าสายไฟไม่ต้องอยู่เลยใช่ป่ะ เออ โดนลักหมดเนาะ ฉนวนไฟฟ้าก็คือ มีสมบัติไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านเลยนะลูกนะ หรือไหลผ่านได้ไม่ดีนะ หรือไหลผ่านได้ไม่ดี อาจจะไหลผ่านได้นิดๆช็อตแบบปิ๊บๆนะแต่ไหลผ่านได้ไม่ดีลูก เช่นอะไรเราเรียนเช่นอะไร เคยเห็นหนูจับทัพพีไหมทัพพีที่เป็นด้ามพลาสติกอะ แล้วหนูจะร้อนไหม เออเวลาเอาไปคั่วไปแกงตะหลิวตักอะไรเงี้ยไม่คั่วเนาะไม้พายเนี่ยก็คือไม้เนี่ยไม่นำไฟฟ้าแก้วเนี่ยไม่นำไฟฟ้าหรอกแต่อาจจะร้อนๆนิดๆนะ ยางเออยางไม่นำไฟฟ้าแต่ถ้าโดนแล้วก็ไหม้ถูกมือเราเหมือนกันนะผ้าเนี่ย เออไอพวกเนี้ยนะ พวกเนี้ยจึงเอามาใช้ในเป็นอุปกรณ์ในการเป็นไงลูกอุปกรณ์ในการกันไฟรั่วกันไฟดูดเอาไว้หุ้มปลั๊กไฟนะจะเห็นว่าปลั๊กไฟของเราเนี่ยจะมีพลาสติกขาวๆเนี่ยหุ้มอยู่เขาเรียกไม่เรียกพลาสติกดิเออเรียกพลาสติกเนี่ยที่เป็นแบบเป็นกรอบนะเป็นไฟเป็นสวิตช์อะตรงนั้นอะนะคะที่ไม่นำไฟฟ้าแบบนั้นนะคะ เอามาเป็นกรอบแบบนี้เป็นต้นเออเนี่ยพี่สรุปโอเคไหมอ่าพอพอจะเข้าใจเปล่าอ่าน่าจะเข้าเข้าใจนะ <laughs> น่าจะใช่ป่ะเออน่าจะ อ้าวสรุป ตัวนำไฟฟ้าคือสาม เป็นตัวที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้เช่นเงินทองแดงอลูมิเนียมเหล็กไส้ดินสอฉนวนไฟฟ้าก็คือมีสมบัติไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะเช่นอะไรลูกพลาสติกไม้แก้วยางผ้าเป็นต้นนะคะ เออ อันนี้ก็คือตัวนำไฟฟ้านะยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นะ ถ้าเป็นการนำไฟฟ้าอ่ะพี่แถมอีกแถมแถมแถมไปเรื่อยๆเลยเนาะเออ การนำไฟฟ้า ไม่ใช่ตัวนำไฟฟ้านะการนำไฟฟ้านะการนำไฟฟ้าเนี่ยโลหะทุกชนิดนำไฟฟ้าได้ นำไฟฟ้าได้ นอกจากโลหะทุกชนิดแล้วพี่เห็นว่าน้องๆเป็นป .หก น้องๆน่าจะพอรับข้อมูลได้นะกรด เบส นะคะนำไฟฟ้าได้ บอกอะไรอะคือกรดอะไรคือเบสอะพี่แนนอือหือไอหนูป ห้า ป ห้าเดี๋ยวเราได้ไปเรียนป ห้า ป ห้า ดีไหม <laughs> กรดเบสก็คือเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากน้ำเงินเป็นแดงเบสก็คือเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากแดงเป็นน้ำเงินนะกรดก็มี พี เอช ต่ำกว่าเจ็ดเบสก็มี พี เอช มากกว่าเจ็ดถ้ามี พี เอช เจ็ดก็คือเป็นกลางโอเคป่ะคะ นะจ๊ะ อืม ประมาณนั้น อ่ะไปต่อกันดีกว่าเนาะ <laughs> แบบฝึกหัดลูกไปไปถึงแบบฝึกหัดฮะแบบฝึกหัดแล้วเหรอมีแค่นี้เองเหรอป หกเรียนน้อยไปเปล่าเนาะเออเดี๋ยวคราวหลังต้องเอาใส่ให้เนื้อหาให้เยอะๆใช่ป่ะ เอออ่ะมาดูแบบฝึกหัดก่อนไม่รู้ทำได้เปล่านะแบบฝึกหัด อ่านข้อมูลแล้วตอบคำถามต่อไปนี้นิรา กับก้านแก้วช่วยการทำการทดลอง โดยนำวัสดุต่างๆมาต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้า แล้วสังเกตว่าความสว่างของหลอดไฟได้ผลทดลองดังตาราง อ่าโอเคกอไก่หลอดไฟฟ้าหลอดไฟฟ้าเป็นไงลูก หลอดไม่ หลอดไฟฟ้าไม่สว่าง เขียนว่าอะไรนะ หลอดไม่ไฟฟ้าสว่างไม่ใช่นะลูก ต้องเขียนว่าอะไรลูก หลอดไฟไม่สว่าง โอเคไหมแก้พี่หน่อย แก้พี่หน่อย นะ หลอดไฟไม่สว่างนะ หลอดไฟฟ้าไม่ลูกสว่าง ข้อไข่คือหลอดไฟฟ้าไม่สว่างอีกลูกไฟฟ้าไม่อยู่ตรงนี้ลูกไม่สว่างนะ ข้อควายหลอดไฟฟ้าสว่างอ่ะโอเคนะเขานำวัสดุมาต่อกับวงจรไฟฟ้าหนูคิดว่าไอ้ที่คอควายหลอดไฟฟ้าสว่างเป็นเพราะอะไรเขานำอะไรลูกเขานำอะไรเขานำตัวนำไฟฟ้ามาต่อไงก็อาจจะเป็นทองแดงอาจจะเป็นโลหะอาจจะเป็นอลูมิเนียมอะไรก็ได้นะแสดงว่าพี่สรุปให้ตรงนี้นิดนึงแสดงว่าเขานำเขาไม่ให้เข้านะเขานำนะลูกนะวัสดุนะที่เป็นตัวนำไฟฟ้ามาต่อเข้ากับวงจรนะโอเคข้อหนึ่งเขาถามว่าอะไรเนี่ยเพราะเหตุใดวัสดุคอควายจึงทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างเพราะอะไรลูกบอกเลยว่าเพราะอะไรลูกเพราะเพราะอะไรคะเพราะอะไรใครรู้บ้างเพราะวัสดุคอควายมีสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้าจึงยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้หลอดไฟจึงสว่างนะหลอดไฟจึงสว่างวัสดุใดมีสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้าก็คือเป็นฉนวนไฟฟ้าก็คือไม่ยอมหรือยอมให้ไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้แค่นิดเดียวก็คือกอไก่กับขออะไรลูกก็ตอบกอไก่กับขอไข่อืมอ้าวต่อมาแบบฝึกหัดท้ายบทลูกอ้าวมาลองดูกันสินะ ก็ข้อหนึ่ง หากถูลูกโป่งกับผมที่เปียก จะเกิดผลอย่างไร อันนี้เรื่องไฟฟ้า แรงทางไฟฟ้า มีความชื้น มีความชื้น ลูกมีความชื้น มีความชื้นแสดงว่าเป็นไงลูก เกิดแรงทางไฟฟ้าไหม เออ นะ มีความชื้นก็ไม่เกิดแรงไฟฟ้านะ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าผมที่เปียกนะ ไปถูลูกโป่งก็ไม่เกิดนะ ถ้าเกิดแห้งๆอ่ะ ลูกโป่งก็จะดูดกับเส้นผมเลยนะคะ ต่อไปข้อสอง ลูกข้อสอง เหตุใด เอ่ย ข้อใดเป็นส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ไฟฟ้าอย่างง่ายจะต้องประกอบด้วยกี่ส่วนลูก สามส่วน มีอะไรบ้างลูก หนึ่ง แหล่งกำเนิดไฟฟ้า เออ หรืออะไร แบตเตอรี่ถ่าน สอง อะไรลูก สายไฟหรือว่าตัวนำไฟฟ้า ใช่ไหม ตัวนำไฟฟ้า อันที่สามก็คือเครื่องใช้ไฟอะไร เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เออ เอาก็ต้องมีแบตเตอรี่ อ่ะ ข้อหนึ่งมีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่กับถ่านไม่ได้แล้วลูก แบตเตอรี่กับถ่านอันเดียวกันนะ ข้อกอไก่ไม่ใช่ห้ามตอบ เซลล์ไฟฟ้า เออ ใช่ เซลล์ไฟฟ้า ใช่ เพราะว่าเซลล์ไฟฟ้าในที่นี้ก็เป็นอาจจะเป็นแบตเตอรี่หรือถ่านก็ได้ หลอดไฟฟ้า เออ ใช่ อุปกรณ์ไฟฟ้า สายไฟ เออ ข้อขอไข่เนี่ยถูกนะ ลองดูก่อนมีข้อที่ถูกมากกว่านี้ไหม เราต้องดูก่อน หลอดไฟ อ้าว หลอดไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้า พัดลม อุปกรณ์ไฟฟ้า ไม่ใช่และซ้ำกันนะ หม้อไฟ มอเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์คืออะไร มอเตอร์ มอเตอร์คืออะไรลูก เปลี่ยนพลังงานอะไรลูก ไฟฟ้าเป็นกล มันก็คือไม่ใช่ใช่ไหมลูก มันต้องเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ก็ข้อขอไข่ดีที่สุดแหละ อ่ะ ต่อมาข้อสามลูก ข้อสาม การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม นั่น เราเอามาแล้วอนุกรมนะ หากถอดสายไฟฟ้าที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้า อ้าว ถอดสายไฟ ที่เชื่อมต่อ อือหือ และหลอดไฟฟ้าออกหนึ่งเส้นผลเกิดอย่างไร หนูดูนะการต่อแบบอนุกรมเอาใหม่ ดูลูก ดูนะคะลูก การต่อแบบอนุกรมสมมติ อันนี้มีหลอดไฟสอง สองดวง หลอดไฟสองดวง อันนี้ขั้วอะไร ใครยังจำได้นะ ตอบพี่แนนหน่อย บวก อันนี้ลบ กระแสไฟฟ้าจะไหลออกจากขั้วอะไรคะ ขั้วบวก ไปยังขั้วอะไรลูก เออ ไปยังขั้วลบนะ ไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออ นะคะ ปกตินะ ถ้าสายไฟไม่ชำรุดก็ไหลไปเรื่อยๆแบบนี้ แต่หนูไปถอดสายไฟออกนะ สายไฟที่เชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดออก อันนี้แหล่งกำเนิดนะคะลูกนะ แหล่งกำเนิด หนูไปถอดออกปั๊บ คือหนูไปถอดขั้วมันออกแล้วอะนะ พอหนูไปถอดตรงนี้ออกมันไม่เดินเลย สายไฟฟ้าเสื่อมไม่ใช่ลูก สายไฟฟ้าชำรุดมันไม่ใช่ชำรุดเพราะหนูไปถอด หลอดไฟฟ้าไม่ติดถูกต้องลูก ไอ้หลอดนี้มันจะติดได้ไงหนูไปถอดออกตั้งแต่ต้นเลยอะใช่ไหมลูก ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แล้วลูกนะ หลอดไฟต้องไม่ติดแล้วอันเนี้ย โอเคนะ ผ่านนะอ่าต่อไปข้อสี่นะลูก ข้อใดมีหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าให้วงจรไฟฟ้า แหล่งกำเนิดไฟฟ้าให้วงจรไฟฟ้า ก็คือเซลล์ไฟฟ้า เซลล์ไฟฟ้าในที่นี้อาจจะเป็น ถ่านไฟฉาย อ่ะฉาย หรืออะไรลูก แบตเตอร์อะไร แบตเตอรี่ลูกนะ เช่นนะ เออ อ่ะ ต่อมาข้อห้าลูก เราควรต่อกล้องวงจรปิดเป็นแบบใด หนูจะต่อแบบอะไรคะ กล้องวงจรปิด อืม ต่อแบบไหนกล้องวงจรปิด ที่บ้านหนูอะ มีไหม ถ้าเกิดต่อแบบอนุกรมขาดตัวหนึ่ง ก็เป็นไงลูก ขาดหมด ถ้าเกิดอันไหนขาดก็ขาดหมดเลย ใช่เปล่า เออ ก็ต้องต่อแบบขนานนะลูก ต้องต่อแบบขนาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าต่อแบบขนานน่ะ ถ้าตัวหนึ่งชำรุด อีกตัวหนึ่งก็ยังใช้ได้ไงลูกนะ ส่วนใหญ่อะ อนุเขียนไปการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านควรจะต่อแบบขนาน อืม อุปกรณ์ ไฟฟ้า ภายในบ้าน ควรต่อ แบบขนานลูกนะ ควรต่อแบบขนาน ต่อมาข้อหกลูกข้อหก การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานมีข้อดีอย่างไร ใช้อุปกรณ์มากกว่าการต่อแบบอนุกรม มันใช่ มันใช่ข้อดีไหมลูกเนี่ย ใช้อุปกรณ์มากกว่าเนี่ย อันนี้มันคือข้อจำกัดนะลูก นะ ข้อจำกัดมันไม่ใช่ข้อดี มันถูก มันถูกเลยนะ ถ้าเขา ถ้าเขาถามว่าเป็นข้อจำกัดอะถูกเลย แต่เดี๋ยวเขาถามว่าข้อดีลูก ข้อขอไข่การต่อวงจรไฟฟ้ามีความยุ่งยาก เนี่ยมันก็คือข้อจำกัด มันไม่ใช่ข้อดีลูกนะ หากมีหลอดไฟฟ้าหนึ่งดวงชำรุด หลอดไฟฟ้าดวงที่เหลือยังคงสว่างอยู่ เออ อันนี้แหละใช่ นะ เปิดหลอดไฟฟ้าได้ทีละดวง อันนี้ก็คือข้อจำกัด ต่อมาข้อเจ็ดลูก การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม มา มาและอนุกรม หากถอดสายไฟที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้าและหลอดไฟฟ้าออกหนึ่งเส้น ผลเกิด อย่างไรไฟฟ้าเสื่อมไม่ใช่ไฟฟ้าชำรุดไม่ใช่หลอดไฟฟ้าไม่สว่างยังคงสว่างได้นะลูกนะยังคงสว่างได้ นะเพราะเพราะว่าอะไร ไม่เกิดไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่ายังสว่างอยู่โอเคไหมลูกนะยังสว่างได้อยู่ นะถ้าหลอดไฟฟ้า อ่า ออกเพียงหนึ่งเส้นนะหนูดูนะยกตัวอย่างการต่อแบบอนุกรมพี่เคยยกตัวอย่างให้ดูแล้วใช่เปล่านะแต่ก็จะยกซ้ำอีกนะ <laughs> เออนี่ เออเนี่ยนะเขาบอกว่าถอดสายไฟฟ้าที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้าอ้าวระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเลยเหรอ นะ และหลอดไฟฟ้าออกหนึ่งเส้นระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้า หากถอดสายไฟฟ้าที่ต่อ ระหว่าง เดี๋ยวนะพี่อ่านโจทย์ดีๆก่อน การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมหากถอดสายไฟฟ้าที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้าและหลอดไฟฟ้าออกหนึ่งเส้น ถอดตรงนี้ออกเลยใช่ไหมถ้าถอดตรงนี้ออกอ่ะก็เจ๊งเหมือนกันลูกนะดูนะดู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  นี่ดูนะสายไฟเนี่ยมันมันออกจากตรงนี้ แล้วก็เข้าตรงนี้แล้วหนูสามารถมาตรงนี้ได้แล้วมาตรงนี้ได้ แล้วตรงนี้ก็ออกจากตรงนี้ได้ตรงนี้ออกจากตรงนี้ได้แล้วก็มารวมกันเส้นนี้แล้วก็เข้าขั้วลบเพราะนี่เป็นบวกอันนี้เป็นลบแต่ถ้าเขาบอกว่าถอดสายไฟตรงนี้ออกหลอดไฟก็ไม่สว่างเช่นเดียวกันลูกอ่าพี่อ่านจดไม่ดีตรงเนี้ยนะคือหลอดไฟก็ไม่สว่างเช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรหนูไปถอดตรงนี้ออกเลยอะไปถอดตรงขั้วที่เชื่อมต่อระหว่างเซลล์ออกอย่างเงี้ยก็คือหลอดไฟไม่สว่างตั้งแต่แรกเหมือนกันแต่ถ้ากรณีที่หนูถอด หนูถอดอะไรลูกหนูถอดหลอดไฟออก เดี๋ยวนะถอดระหว่างทั้งหมดและหลอดไฟออกหนึ่งเส้นและหลอดไฟออกหนึ่งเส้น หากถอดสายไฟฟ้าที่เชื่อมระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้าและหลอดไฟออกหนึ่งเส้น สายไฟที่เชื่อมระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับหลอดไฟ คือถ้าหนูถอดตรงนี้ออกอะไฟไม่ติด แต่ถ้าหนูถอดตรงนี้ออกอันนี้พี่อาจจะอ่านโจทย์ไม่ดีหรือว่าไงไม่รู้แต่ข้อนี้มันดีที่สุดในการตอบแหละนะถ้าแต่ถ้าหนูถอดตรงนี้ออกอะสายไฟตรงนี้ออกปุ๊บ ไอ้ตรงนี้ยังคงติดอยู่นะ ติดอยู่ลูกนะติดอยู่เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยหนู เนี่ยถ้าเกิดเขาถอดตรงนี้ออกปุ๊บมันยังไงมันก็ไม่สว่าง มันก็เหมือนกันไม่สว่างแต่ถ้าเกิดถอดไอ้ตรงหลอดไฟดวงนี้ออกเนี่ย ข้างบนยังสว่างอยู่ให้เข้าใจตามนี้ละกันนะลูกนะ ข้อใดคือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่าน ไม่ยอมก็คือเป็นฉนวนไฟฟ้าไงลูกนะไม่ยอมก็คือเป็นฉนวนไฟฟ้าอันไหนที่เป็นฉนวนไฟฟ้าเงินเป็นโลหะไม่ใช่ทองแดงโลหะเหล็กโลหะมีพลาสติกเนี่ยที่เป็นฉนวนไฟฟ้าคือไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่าน อันนี้คือฉนวน ไฟฟ้านะลูกนะ เออนอกจากนั้นเป็นตัวนำหมดเลยตัวนำ ตัวนำ ตัวนำ เออ โอเคไหม อ้าวต่อมาอีกสองข้อลูกสองข้อนะก็จะจบในเรื่องของไฟฟ้าแล้วนะคะ แบบฝึกหัดท้ายบทข้อใดเป็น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 นะลูกเป็นเป็น วัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าทั้งหมดเลย พลาสติกใช่เงินไม่ใช่ผ้าใช่ไม้ใช่ยางพาราใช่พลาสติกใช่อ้าวนี่ข้อไข่เลยนะเงินผิดเลยทองผิดเลยทองแดงผิดอันนี้เป็นโลหะนำไฟฟ้าทั้งหมดอันนี้ที่ที่เป็นโลหะก็คือเหล็กนะลูกนะก็ตอบข้อขอไข่เป็นฉนวนไฟฟ้าทั้งหมดเลยข้อสิบจากแผนภาพวงจรไฟฟ้านี้เขียนแทนวงจรไฟฟ้าแบบใดได้บ้างอ้าววงจรไฟฟ้าแบบใดได้บ้าง นะวาดภาพยกตัวอย่างอันนี้เป็นไรลูกอ่ะมีมีมีเซลล์กี่เซลล์ นะหนึ่งเซลล์สองเซลล์สามเซลล์อ่ะมีถ่านไฟฉายขั้วบวกใช่ไหมลูกนะขั้วบวกขั้วลบ อ่าอันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบ อันนี้ก็เป็นขั้วบวกขั้วลบอันนี้สายอะไรลูกสายไฟนะอันนี้ก็เป็นหลอดอะไรลูกหลอดไฟนะ เอออันนี้ก็เป็นหลอดไฟนะก็มาเข้านี่ปุ๊บ นี่วงจรไฟฟ้า นะคะอาจจะสวยๆหน่อยเออระบายสีนิดนึงนะเพื่อความสวยงามอืมแบบนี้ก็ได้เออ จบนะลูกนะในเรื่องของไฟฟ้าน้องๆต้องไปทบทวนนะลูกนะว่าเราเรียนอะไรกันไปบ้างในเรื่องของวงจรไฟฟ้าเรามีทั้งเรียนของในเรื่องของต่ออนุกรมต่อแบบ ขนานต่อแบบผสมแล้วพี่ก็แถมให้ไปเยอะมากนะแล้วก็ตัวนำไฟฟ้าแล้วก็ฉนวนไฟฟ้าดูสิมันแตกต่างกันอย่างไรนะลูกเนาะ ก็เดี๋ยวบทต่อไปนะจะเป็นเรื่องของเอ่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ